หลังจากที่ลองแปลงไปมาอยู่ 2-3 รอบนะครับ อันนี้ก็ได้ข้อสรุปนะครับ ประมาณว่าตัวนี้เนี่ยเป็นของเล่นแปลงร่างที่ความยากผมว่าก็สูสี Transformer เลยนะ อาจจะง่ายกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็มีจุดที่ต้องระวังพอสมควรนะครับ
ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนัทหมีนะครับ ในช่วงหมีเล่นของนะครับ ก็วันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะจะเป็นเรื่องของตัวนี้เลยนี่ กันดั้มเอ้ยไม่ใช่กันดั้มผมก็รีวิวกันดั้มจนเยอะนะ อันนี้คือของเล่นที่เราได้มาใหม่นะครับมันคือมาครอส จากมาครอสฟอนเทียนะครับ VF 25F นะ เครื่องของตัวเอกนะครับออตโต้นะกับ นางเอกคนที่หนึ่ง <laughs> นางเอกก็มี2คนนะเรื่องนี้นะครับอันนี้คือของเซรินนะครับกับออโต้ นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวละครหลักละกัน <laughs> นางเอกรองจะมีอีกกล่องหนึ่งครับเขาจะมี2กล่องนะครับก็คือมีตัวนี้กับอีกอันนึงเป็นเครื่องสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งนะที่หัวเขียวเนาะ ก็ ผมเซอร์ว่าชอบสีนี้นะเราชอบเพราะว่าเรารู้สึกจะคุ้นเคยกับมาคอส ภาคแรกนะครับที่พระเอกขับเครื่องขาวนะก็เลยจะคุ้นเคยกับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยได้มาจากร้านทามาชิเนชั่นนะครับที่ สะพานเหล็กนะ <coughs> ก็ตัวนี้สามารถแปลงร่างได้3แบบนะครับนี่3แบบนี้เลยนะตามเครื่องตามในการ์ตูนเลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องมาครอสอยู่แล้ว อย่างแรกที่ต้องสำหรับคนเพื่อนๆที่ไม่เคยดูมาครอสนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้เขาชื่อมาครอสนะครับแต่หุ่นตัวนี้ไม่ใช่ชื่อมาครอสนะต้องบอกก่อน หุ่นตัวนี้จริงๆแล้วมันอยู่ในตระกูลหุ่นที่เรียกว่าวาคิลี่ นะครับมันเป็น เครื่องบินนะครับจะมีหลายท้ายหลายแบบอะไรเงี้ยแต่ตัวพวกท้ายนี้เขาจะเรียกวาคิลี่นะครับ โดยร่างที่แปลงได้เนี่ยเขาจะมี3แบบนะครับก็คือร่างเครื่องบินเราจะเรียกว่า fighter นะฮะ แล้วก็ ร่างที่เป็นเขาเรียกอะไรเนี่ยมีขาอย่างเงี้ยเป็นเครื่องบินที่มีขานะครับ ให้ดูยังไงดีอ่ะนี่นะครับจะชัดกว่าครับเครื่องบินที่มีขาเนี่ยนะ เห็นไหม นะครับนี่ว่าเครื่องบินที่มีขาเนี่ยเราจะเรียกว่า Gear Walk นะครับสำหรับร่างนี้นะฮะแล้วก็ร่าง ของ หุ่นยนต์นะตัวนี้นะเราจะเรียกว่า Battroid นะครับอันนี้จะเป็นชื่อเรียกของหุ่นวันคิรี่นะครับจากเรื่องมาครอสตัวนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน ของน้องชายนะน้องชายฝากซื้อนะครับอันนี้ผมก็เลย ขออนุญาตเขาว่าผมขอเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องเลยนะครับ จริงๆตัวส่วนตัวก็จะซื้อแหละแต่ว่ามันเหลือกล่องสุดท้ายแล้วสำหรับร้านทามาชินะเพราะว่าโดน สอยไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแต่มันยังมีอีกร้านหนึ่งที่ผมเห็นก็ ยังเคซี่ทอยมันยังเหลือคู่อยู่เดี๋ยวจะกลับไปเอาเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ เล็งแล้วเล็งอีกแล้วไม่เอาสักทีนะ ไม่รู้กลับไปจะยังอยู่หรือเปล่านะครับเรามาแกะกล่องตัวนี้ดูกันเลย เขาแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบว่ามี นี่ สิ่งที่ออกมานะฮะจะมีนี่ คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำในการเล่นของเล่น ก็ภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับเป็นวิธีแปลงร่างนะครับวิธีเล่นนั่นเอง ของอันนี้นะมีฐานมาให้เขาบอกเขามีฐานมาให้ด้วยนะครับนี่ ฐานเป็นฐานใสนะครับ ให้ดูนี่ ฐานใสงี้ ฐานใส นะครับแล้วก็สติกเกอร์ อ๋อเหรอมีสติกเกอร์อ๋อแปะเครื่องบินได้ว่าเป็นเครื่องบินของน้องเชอรีนนะครับ นี่ ก็เก็บไว้ก่อนฐานนะ คู่มือก็เดี๋ยวไว้ว่ากัน <laughs> แล้วก็มีนี่ เครื่องบินมาให้นะครับจะเห็นว่าลำไม่ใหญ่มาเทียบกับมือผมนี่ถือว่าลำเล็กมากนะครับ ก็แต่ว่า detail ดีนะ detail สวยมากเลย ถ้าดูจากกล้องนะครับจะเห็นว่ามันมี รายละเอียด พอสมควรเลย โอ้งานนี้กว่าที่เห็นในตู้กระจกอีกนะ อ๋อมือมันเป็นแบบถอดออกมานะ แล้วก็มีปืนนะครับแล้วก็มีหัวกับตัวน้องเชอริวให้นะครับประมาณนี้มีแค่นี้เลยนะในกล่อง นะฮะทีนี้ เรามา แกะดูของเล่นกันดีกว่าว่าตัวของเล่นเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตนะครับ <coughs> มาดูกันหน่อย เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวไหนดี ผมมันตัดเทยากเลย ขออนุญาตครับฟาบ นี่ก็จะได้เท่านี้นะครับที่เห็นก็คือมีเครื่องบินหนึ่งลำปืนมือสองข้าง หัว แล้วก็ ตัว ของน้องเขานะครับ นี่ตัวเล็กนิดเดียว ตัวแค่นี้ <laughs> อุ้ยลวง ตัวเล็กมากนะครับตัวเล็กมากเลยลองดูตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดู detail นะน้องนะครับว่า detail หน้าเขาสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยว นะครับ น้องเขาแต่ว่า detail สวยมากนะโห detail แบบ detail ดี detail ดีมากเสื้อผ้านี่ โห น้องยืนได้ไหม น้องยืนไม่ได้นะครับแปลว่าน้องต้องยืนบนฐานเท่านั้นใช่ไหม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูคู่มือหน่อย น้องน่าจะต้องยืนบนฐานนะครับ มีที่ฐานมีเราจะมีร่อง <coughs> ให้น้องยืนนะครับแล้วก็น้องสามารถมีอุปกรณ์ที่จะทำให้ยืนบนเครื่องได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องข้ามไปก่อนนะครับทีนี้มาดูในส่วนของเครื่องบินกันนะครับ อันนี้คือเครื่องบินที่เราเห็นนะครับก็ ปีกก็จะขึ้นได้นะครับปีกหลัง นะ แล้วก็มี ในส่วนของหัวนี่ผมไม่แน่ใจว่า มันจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกอะไรถอด ทุกครั้งหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บนึง เวลาแปลงร่างนี่ อ๋อเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าวิธีเล่นเนี่ย ก็กางปีกออกมาก่อนแล้วก็ สามารถเอาปืนใส่ข้างใต้ได้ นะครับ ปืนนี่สามารถใส่ใต้ท้องได้ ใส่ยังไงเนี่ย มันจะไปอยู่กับอะไรอ่ะ อ๋อลงตูดมันอ่ะ จุดขยับค่อนข้างแข็งนะเนี่ยเห็นไหมไม่ไปเลยเราก็ไม่กล้างัดมากนะครับ ดูหน่อย อันนี้ อ๋อมันคือล้อเหรอ โอ้โห detail มันเยอะมากเลยนะแต่ผมไม่กล้างัด เดี๋ยวลอง แปลงร่างเป็นร่าง Walker ดูแล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรเนาะแค่เอาขาออกมาเท่าที่ดู ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรแต่ว่าโอ้โหมันแข็งอะ <coughs> จริงๆมาคอสตอนเด็กที่เราเล่นมันก็ขยับได้ค่อนข้าง ไม่ยากขนาดนี้นะอันนี้ผมไม่ค่อยกล้าขยับกลัวมันหัก แกนมันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ สำหรับ detail นี่เหมือนมันจะเกี่ยวอ๋อมันเกี่ยวกันอยู่นิดนึงนะครับสำหรับตรงปีกกับขานะมันจะมีเดือย ให้เกี่ยวกันอยู่นะครับ ต้องดูขยับดีๆนะตอนจะแปลงร่างนะครับไม่งั้นมันจะหักเอาง่ายๆนะฮะ โอ้โหเดือยมันจะขบกันอยู่ หลายตัวนะครับ หลายอันเลยที่เป็นเดือยขบกันนะสำหรับตรงการแปลงร่างนะครับ แล้วก็มือมันอ๋อมันเป็นมือเดิมเขามีมือเล็กมาให้อยู่แล้วนะมือใหญ่เนี่ย เขาไว้ถือ <coughs> อาวุธกับให้น้องยืนนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยโทษ เราสามารถโพสให้น้องยืนบนมือได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็อันนี้อาจจะยังไม่น่าจะข้ามไปก่อน นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเรามาแปลงเป็นหุ่นเลยก่อนดีกว่า แปลงเป็น fighter นี่น่าจะยุ่ง เราแปลงเป็นหุ่นเลยเรามั่วเลยนะฮะตอนนี้เรากำลัง ดูว่า มันจะเอาแขนออกมายังไงนะครับ จาก skill การเล่น Transformer ของเราแล้วเนี่ย เราน่าจะทำมันได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าไอ้นี่น่าจะง่ายกว่า Transformer <laughs> หวังว่าอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้ชวบ เอ แล้วเราจะเอาหัวมันเอามาตอนไหน โอ้ อ๋อ มันไม่เหมือนมาคอสตัวที่เป็น อ๋อ มันไม่เหมือนมาคอสที่เป็น <coughs> ไซส์ปกตินะ หรือผมแปลงผิด เขาบอกให้ถอดตัวนี้ออก นะครับ ตัวที่เป็นเหมือนเสาอากาศนี่นะฮะ <coughs> แล้วก็ ยังไงต่อ เอา ปีกพับเก็บได้เหรอ ปีกมันพับได้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ปีกมันพับเข้าไปได้นะครับ พับหลังได้อย่างนี้ ปีกอันนี้พับเข้าในได้ พับออกได้ ต้องพับออกนี่ แล้วก็พับขึ้นแบบนี้ เหรอ เป็นแบบนี้ ตอนนี้มันดึงได้ด้วยเนาะ เอ้ยมันดึงแกนที่ออกมาได้ด้วย อ๋อผมก็ว่าแล้วมันงั้นหัวจะเสียบกับอะไร นะ อ๋อแล้วก็ค่อยพับอันนี้ลง เดี๋ยวนะ โอ้โหแกนมันแข็งอะไม่ค่อยต้องดูดีๆเลยครับ เพราะมันลงได้แค่นี้เว้ย เอ๊ะแล้วมันจะทำอ๋อมันมีเอาหัวมันมาอย่างนี้อีกเนี่ย เอ๊ะแกมันไม่น่าลองไปได้แล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้จะต้องใช้เวลาในการ ศึกษานะเพราะว่านี่สดๆเลย อ๋อมันต้องถอดชิ้นนี้ออกด้วยเหรอ โหแปลงร่างยากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อหุ่นมันเป็นทรงแบบนี้เหรอ อ๋อมันต้องอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอผมก็ไม่รู้นะเนี่ย ไอ้นี่มันต้องโง้มไปข้างหลังอะ แล้วก็ไอ้เนี่ย มาสุดอย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ หุ่นมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วนี่ก็มาเสียบกับข้างล่างอย่างนี้ อ๋อมันมีเดือยตรงนี้นะฮะ ไว้สำหรับเสียบจอยของที่มาจาก เดี๋ยวด้านหลังเนี่ย เห็นไหมมันจะมีพอเราหมุนมาแล้วเนี่ย มันจะมีรูให้เสียบนะครับตรงนี้ นะฮะแล้วก็เอาเดือยเนี่ยมาเสียบเข้าไป ตรงนี้ อ๋อแล้วเดือยวงกลมมันจะไปอยู่ยังไงเนี่ย เดือยวงกลมมันต้องเอากระจกขึ้นมา กระจกมันน่าจะเอาออกได้นะ ผมดูซิเขาจะเอาเดือยวงกลมไว้ตรงไหน ใช่เขาเอาเดือยเสียบแหละแต่ว่า ประมาณนี้ แต่ว่าวงกลมมันติดกระจกนะไม่เป็นไร นี่ข้างหลังก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็อย่างนี้ อ๋อมันจะไม่เหมือนมาคอที่ผมเคยเล่นนะหัวมันไม่ได้ทิ่มลงมาข้างล่างนะ แล้วก็เท้าก็น่าจะกางออกได้เหมือนปกติใช่อุ้ยจอยหลุด เป็นบอลจอยนะครับ เท้าก็กางออกนี่ นะฮะ แล้วก็ยืนได้นี่ตอนนี้ยืนได้ละ นะครับแต่ผมคิดว่าหลังหนักน่าจะยืนยืนได้ไหมยืนได้นะฮะ ดีเว้ย ปืนอันนี้ไว้ก่อนแล้วหัว เราก็มาเสียบ มีแกนด้านบนนี้ เนาะเราก็เสียบเข้าไปก็น่าจะได้เสร็จเรียบร้อย ผมคงเสียบไม่แน่นนะประมาณเอา แล้วก็ยกไหล่ขึ้นมาได้ นี่คือร่าง ที่เป็น หุ่นยนต์นะครับ ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกก็คือมือเขาจะสามารถ มือเขาจะสามารถถือน้องได้แบบนี้นะแบบในรูปนี้นะฮะ เห็นไหม มือเขาจะถือน้อง ได้อย่างนี้นะครับก็ แต่ว่าเรายังไม่เพราะเราต้องแกะมันต้องแกะไอ้นี่ออกจากห่อนะเดี๋ยวเขาจะว่าเอามันมีตัวยึดน้องเขาอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเราให้ดูก็ประมาณนี้นะครับสเกลของหุ่นกับตัว น้องเดี๋ยวผมยืนข้างๆกันเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม <laughs> นะครับ น้องก็ยืนข้างๆเลยน้องเชอริว แหม ล้มเป็นว่าเล่น เพราะว่ามันยืนไม่ได้นะครับมันไม่มีเท้ามันเล็กเท้ามันเล็ก นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ มาครอสเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะเดี๋ยว insert ภาพให้ดู นี่คือ มาคอสฟอนเทียนะครับกับน้องเชอริวนะครับ ก็ตัวเท่าที่เห็นเนี่ยเทียบกับมือก็ตัวเล็กนะฮะ นี่คือตัวตอนแปลงร่างเป็น หุ่นยนต์แล้วเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับก็ ถามว่างานเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ ว่างานสวยสวยมากนะครับนี่เห็นไหม นี่จริงๆมันน่าจะเสียบได้อีกแต่ผมว่ามันติดแกนตรงเนี้ย มันติดแกนตรงเนี้ยแต่ผมยังไม่กล้าเสียบเข้าไปนะ มันเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ ก็แปลงเป็นหุ่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแปลงร่างเนี่ยถามว่าคันจ้างแปลงร่างยากเหมือนกันนะสำหรับเด็กนี่ผมคิดว่า ต้องระวังนะครับ เพราะว่าจุดขยับมัน ค่อนข้างบอบบางนะครับต้องดูคู่มือให้ดี ตอนแรกเราจะโยนคู่มือทิ้งแล้วทำเก๋านะแต่คู่มือนี่กลายเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับการแปลงร่างมาคอสกล่องนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า สวย เดี๋ยวคงไปเอาแน่นอน เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย ขนาดมัน เข้าไปอยู่ในตู้กับพวกแก๊งเขาได้เลยนะครับ แก๊ง144เนี่ยยืนอยู่กันได้นะครับ แก๊ง SD เนี่ยยืนสวยเลย SDCS เนี่ย เข้ากันได้เป๊ะๆนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปเอาเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ตัวก็เทียบกับตัวของ Transformer พวกนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าไซส์ อยู่กันได้นะ แต่อยู่กันดั้มจะสีสวยกว่า เนาะ ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมี ของเล่นตัวไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ